เอ็น บี เอ ฤดูกาลใหม่นะครับ ใกล้จะเข้ามาเรื่อยๆแล้วอีกแค่เดือนกว่าเท่านั้นนะครับ ในฤดูกาลที่จะมาถึงเนี่ยจะมีผู้เล่นที่เป็นสตาร์ของ เอ็น บี เอ มีหลายต่อหลายคนที่ต้องการการพิสูจน์ตัวเองอีกหนึ่งครั้ง ฤดูกาลนี้จะเป็นฤดูกาลที่พวกเขาต้องพิสูจน์ตัวเอง จะมีใครบ้างไปรับฟังพร้อมกันนะครับ
ใต้แป้น Story
เริ่มกันที่คนแรกนะครับ นั่นคือ lonzoball lonzoball เนี่ยฤดูกาลหน้าน่าจะเป็นฤดูกาลที่เจ้าตัวเนี่ยคาดหวังมากสุด เขามีอาการบาดเจ็บรบกวนมา เก้าร้อยสี่สิบสาม วัน ฟังอีกครั้งนะครับ เก้าร้อยสี่สิบสาม วัน หรือห่างจากบาสเกตบอลไป สอง ปี เจ็ด เดือน เขามีอาการบาดเจ็บผ่าแล้วผ่าอีก โอ้โห เดี๋ยวเจ็บนู่น เดี๋ยวเจ็บนี่ เดี๋ยวเจ็บนั่น และก็ lonzoball เนี่ยเป็น point guard ถ้าเขาไม่มีอาการบาดเจ็บนะ เขาเป็น point guard ที่เล่นเกมรับได้ยอดเยี่ยมมาก การจ่ายบอล การ run เกม นี่คือ pure point guard ที่แท้จริง เป็น point guard ตัวต้นๆของลีก ซึ่งทำให้ตัวเขาเองเนี่ยได้รับสัญญาก้อนโต ในช่วงเวลาก่อนเจ็บเนี่ย ฤดูกาลที่จะมาถึงเนี่ย แม้ว่าจะมีอาการบาดเจ็บ เขายังรับเงินระดับ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ล้าน มันเป็นการที่บ่งบอกว่าเขาเนี่ยมีคุณค่าขนาดไหน lonzoball พยายามอย่างมากเกือบ สาม ปีเนี่ย รักษาตัวเองตลอดฟื้นฟูตัวเองตลอด ตอนนี้เริ่มกลับมาซ้อมบาสได้แล้ว กระโดด dunk ได้ แต่เดี๋ยวมาดูว่าความฟิตของเจ้าตัวเนี่ย จะไปได้ไกลขนาดไหน ในทีม chicagobulls สตาร์ที่เล่นด้วยกันมา ย้ายออกไปหมดแล้ว เดมาเดโรซานไปคิง คารูโซไป โอ เค ซี ซึ่งเป็นนัยยะสำคัญให้ lonzoball แม้จะได้จอร์จกิดดี้มา แต่ยังต้องการการ์ดที่คู่กับกิดดี้ ถ้า lonzoball หายเจ็บกลับมา เล่นกับกิดดี้ เล่นกับแซคลาวีน ยังดูเป็นอนาคตที่สดใสของ chicagobulls ต้องบอกว่านี่คือฤดูกาลที่ lonzoball จะต้องพิสูจน์ตัวเอง เขาใกล้เข้าสู่ตลาด free agent ถ้าปีนี้ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ โอกาสจะได้รับสัญญาก้อนโตคงเป็นไปได้ยาก แต่ถ้าฤดูกาลนี้เขากลับมาพิสูจน์ตัวเองได้ เล่นได้ ป้องกันได้ กลับมามีคุณค่า แอสซิสต์ได้ เชื่อเหลือเกินว่าเขาจะเป็นอนาคตไกลๆให้ chicagobulls แล้วสัญญาก้อนโตก็มีโอกาสจะได้รับอีกครั้ง คนต่อมาที่ต้องการพิสูจน์ตัวเองนะครับ นั่นคือ jamorant jamorant เนี่ยในฤดูกาลก่อนนะ เขาไปทะลึ่งเล่นปืนเลยโดนแบนไปช่วงต้นฤดูกาล ยี่สิบห้า เกม เขาพอพ้นโทษแบนปุ๊บ jamorant ดูมุ่งมั่นตั้งใจมากในการกลับมาลงเล่น และก็มีฟอร์มที่ดี เขามี ยี่สิบห้าจุดหนึ่ง คะแนน แปดจุดหนึ่ง แอสซิสต์ ห้าจุดหก rebound หลังจากนั้นเจ้าตัวก็ดวงแตกได้รับอาการบาดเจ็บต้องพักยาวนะครับ จึงทำให้การไม่มี jamorant เนี่ยมันส่งผลกระทบต่อทีมโดยตรง เมมฟิสกิลลี่ชนะ ยี่สิบเจ็ด แพ้ ห้าสิบ สิบห้า ต้องบอกว่าการขาด jamorant ไปเนี่ยมันส่งผลกระทบโดยตรงกับทีมเมมฟิสกิลลี่พอไม่มีเขามันไม่มีผู้นำของทีมไม่มีคน run เกมไม่มีคนสร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับทีม การขาด jamorant ไปส่งผลกระทบต่อทีมเป็นจำนวนมากในฤดูกาลนี้ใกล้จะเปิดฤดูกาลเนี่ยสถานะล่าสุด jamorant พร้อมจะลงเล่นแล้ว jamorant ต้องทำให้โลกเห็นว่าเขาจะพาเมมฟิสกิลลี่ไปในทิศทางที่ถูกต้องการขาด jamorant เหมือนขาดใจการกลับมาในฤดูกาลนี้เหมือนเป็นการชดใช้ความผิดพลาดในฤดูกาลก่อนต้องมาดูว่า jamorant เนี่ยจะเฉิดฉายขนาดไหนในฤดูกาลนี้นะครับคนต่อมาที่ต้องพิสูจน์ตัวเองเนี่ยนั่นคือ lameloball lameloball ในฤดูกาลล่าสุดหรือว่าฤดูกาลก่อนเนี่ยเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บรบกวนตลอดเวลาฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม เขาลงเล่นไป สามสิบหก เกมที่เหลือบาดเจ็บ ฤดูกาลที่ผ่านมาเขาเล่นไป ยี่สิบสอง นัดเขามีอาการบาดเจ็บข้อเท้ารบกวนมาตลอดปีตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาเขาบาดเจ็บข้อเท้าหนักๆไปห้าครั้งมันส่งผลกระทบต่อฟอร์มการเล่นจากจะเป็นสตาร์ของ เอ็น บี เอ ฟอร์มมันก็หยุดชะงักฟอร์มการเล่นของ lameloball เนี่ยเขามี ยี่สิบสามจุดเก้า คะแนนโดยเฉลี่ย แปด แอสซิสต์ ห้าจุดหนึ่ง รีบาวด์ในจุดนี้มันเป็นจุดที่เป็นห่วงมากๆชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตมีดาวรุ่งที่ดามมาใหม่ฝีมือดีหลายคนแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ย ผู้นำของทีมแนวหน้าของทีมยังเป็น lameloball เขาต้องมาดูว่าฤดูกาลนี้ lameloball เนี่ยจะบาดเจ็บอีกไหมถ้าเล่นอยู่ ยี่สิบถึงสามสิบ เกมเนี่ยความเป็นผู้นำจะฝากอนาคตทีมไว้กับ lameloball ก็เป็นเรื่องยาก ฤดูกาลนี้เขาหวังว่า lameloball จะไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวนแล้วโชว์ศักยภาพเหมาะกับการเป็นผู้นำเหมาะกับการฝากอนาคตทีมไว้ที่ lameloball เราต้องมาดูกันว่าฤดูกาลนี้ lameloball จะทำได้ดีขนาดไหนสถานการณ์ล่าสุดเจ้าตัวพร้อมจะลุย เอ็น บี เอ มากๆแต่ต้องจับตาดูข้อเท้าของเขาจะมีอาการบาดเจ็บอีกหรือไม่ผู้เล่นคนต่อมานะครับที่ต้องเฝ้าจับตามองแล้วก็ต้องดูว่าเป็นฤดูกาลพิสูจน์ตัวเองหนักๆเลยเนี่ยนั่นคือ klaythompson klaythompson ได้จาก Golden State Warriors ทีมรักที่อยู่กันมา สิบสาม ปีคว้าแชมป์ด้วยกันหลายสมัยสร้างเขาจนมีวันนี้เขาตัดสินใจย้ายมาสู่ Dallas Mavericks ย้ายมาเล่นกับลูก้าดอนชิกกับคารีเออร์วิงหวังว่าจะเป็นจิ๊กซอว์หนึ่งตัวจะเป็นผู้เล่นที่เสริมให้ Dallas Mavericks สามารถเป็นแชมป์ได้เขามองว่าตัวเขาเองเนี่ยจะเข้ามาเติมเต็มดัลลัสและทำให้ดัลลัสเนี่ยถูกยกระดับไปเป็นทีมลุ้นแชมป์ฤดูกาลนี้เนี่ยพอ klaythompson ย้ายมาสู่ดัลลัสเขาเซ็นสัญญาสามปีห้าสิบล้านยังเป็นสัญญาก้อนโตพอสมควรเจ้าตัวยังมีฟอร์มการเล่นที่ใช้ได้เขามีฟอร์มอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเก้า คะแนน สามจุดสาม rebound สองจุดสาม แอสซิสต์ ตัว Klay Thompson เองเนี่ยเขามองว่าประสบการณ์การเป็นแชมป์ประสบการณ์การเข้ารอบลึก น่าจะมาช่วยเติมเต็มลูก้าดอนชิชได้ มาช่วย Dallas Mavericks ได้ แต่ก็มีแฟนบาสจำนวนหนึ่งเนี่ยไม่เชื่อว่า Klay Thompson จะดีพอ ฤดูกาลนี้เลยต้องมาดูกันว่า Klay Thompson จะพิสูจน์ตัวเองกลับมาได้หรือไม่ จะเป็นคนสำคัญแบบที่เขาคาดหวังได้จริงหรือไม่นะครับ คนสุดท้ายนะครับที่ต้องพิสูจน์ตัวเองหนักๆเลยเนี่ยนั่นคือ bensimmons bensimmons เนี่ยต้องบอกว่า สาม ฤดูกาลที่ผ่านมา เจ้าตัวไม่กลับไปใกล้ฟอร์มเก่งอีกเลย เขามีปัญหาทางจิตไม่เล่นหนึ่งฤดูกาล หลังจากนั้นเนี่ยก็มีอาการบาดเจ็บหลังมา สอง ปีละ ฟอร์มการเล่นจาก สิบ กว่าคะแนนก็ลงมาเหลือ หก คะแนน กลายเป็นผู้เล่นดัดดาดทั่วไป ในฤดูกาลนี้ bensimmons เนี่ยเขายังมีสัญญาสุดท้ายอยู่ที่เซ็นกับฟิลาเดลเฟีย เซเว่นตี้ซิกเซอร์ สัญญาของเขาเนี่ย ห้า ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้าน ซึ่งปีนี้กำลังจะเป็นปีหมดสัญญา เจ้าตัวในปีที่ผ่านๆมาเนี่ยก็มีอาการบาดเจ็บหลัง เล่นบ้างไม่เล่นบ้าง เล่นตรงนู้นทีเล่นตรงนี้ที ฟอร์มการเล่นเนี่ยก็ไม่ไม่แบบไม่ได้ใกล้เคียงกับร่างสุดยอดเลย กลายเป็นผู้เล่นดัดๆทั่วไป เขามี หกจุดหนึ่ง คะแนนโดยเฉลี่ย ห้าจุดเจ็ด แอสซิสต์ และก็ เจ็ดจุดเก้า rebound ฟอร์มการเล่นของ bensimmons ไม่ใช่ star แล้ว แล้วยิ่งพอดูฟอร์มการเล่นดูกับระบบทีม bensimmons เหมือนจะไม่มีที่ยืนในสังคม เล่นวงในก็ดูขัดขัดเขินเขิน เล่น point guard เดี๋ยวนี้ก็เล่นยากแล้ว point guard ก็ต้องชูตให้ได้ ฤดูกาลนี้เขาจะต้องพิสูจน์ตัวเองว่าเขายังดีพอใน เอ็น บี เอ มาตามดูกันว่าถ้า bensimmons พิสูจน์ตัวเองได้ เชื่อเหลือเกินว่าเขายังมีคุณค่าใน เอ็น บี เอ แต่ถ้ายังบาดเจ็บอยู่และเล่นไม่ได้ อนาคตใน เอ็น บี เอ ของ bensimmons อาจจะปิดตัวลงในเร็วๆนี้ หรืออาจจะไม่มีที่ยืนใน เอ็น บี เอ อีกต่อไป เอาละนี่คือ ห้า ดาราที่เราต้องตามเชียร์ ตามส่งกำลังใจ หวังให้พวกเขาเนี่ยกลับมามีฟอร์มที่ดี หวังให้กลับมาเล่นดีเหมือนเดิม คุณเชียร์ใครมากที่สุด คอมเมนต์บอกกันนะครับ